วันนี้มาเจอย่าย่าที่หลังบ้านแล้วมาเตรียมอาหารกับต้นพืชที่ปลูกนะคะ ไม่ใช่เตรียมอาหารให้คน เตรียมอาหารให้ต้นพืชทุกวันค่ะเพราะเรามีเศษพืชผักผลไม้ในครัวตระเตรียมไว้เพื่อเป็นอาหารต้นพืชที่ปลูก
ก็ต้อง ของ
และจะเป็นประโยชน์ต่อพื้นดินด้วย จะทำให้ดินร่วนซุย ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้น เพิ่มสารอาหารต่างๆ
ขึ้น
ให้ดินอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ที่บ้านย่าย่าชอบทานอาหารต้นทางนะคะ คืออาหารธรรมชาติที่ไม่ผ่านการแปรรูปหรือแปรรูปน้อยที่สุด จึงมีเปลือกของผลไม้ผักก็ประเภทที่แก่ทานไม่ได้นะคะ ก็จะมีแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ จึงเก็บเอาไว้เพื่อทำเป็นอาหารให้ต้นพืชคืนกลับไปนะคะ โดยใช้กากน้ำตาลเป็นตัวช่วยย่อย ซึ่งกากน้ำตาลนี้จะหาซื้อได้ตามร้านสินค้าเกษตรย่าย่าก็จะไปซื้อที่ในเมืองมานะคะ ซึ่งมีทั้งขนาดที่เป็นขวดเล็ก และเป็นแกลลอนใหญ่ ๆ อย่างนี้ย่าย่าจะเลือกซื้อที่เป็นแกลลอนใหญ่ๆค่ะเพราะใช้ได้นาน ซึ่งกากน้ำตาลที่นำมาหมักเศษผักผลไม้ทำให้การย่อยสลายดีขึ้นเร็วขึ้น เมื่อย่อยสลายดีแล้ว ก็นำเศษพืชผักผลไม้เหล่านี้ไปใช้กับต้นพืชนะคะ ก็จะส่งผลให้ต้นพืชแข็งแรงยิ่งขึ้น นี่คือถังหมักค่ะ ถังหมักควรมีฝาปิดที่มิดชิดนะคะและวางตรงส่วนใดของบ้านก็ได้ที่ไม่โดนแดดโดยตรงค่ะ
ได้
ที่ถือจับอยู่นี่คือต้นพริกงอกขึ้นมาเองนะคะ
ที่
นี่คือถังหมักวางอยู่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งอยู่ใต้ร่มต้นกล้วย ก็จะสะดวกเวลาย่าย่าเอาน้ำหมักที่เก็บมาจากในครัวแต่ละวันนะคะพอได้แล้วก็มาเทลงในถังหมักนี้นะคะนำจากที่เก็บอยู่ในครัวแต่ละวันมาเทลงในถังหมักนี้
นะคะ
โดยที่ผสมกากน้ำตาลมาแล้วนะคะ สัดส่วนการผสมกากน้ำตาล 1 กิโล ต่อผักผลไม้ 3 กิโล ก็กะคาดคะเนเอานะคะ ทุกครั้งที่เก็บก็ใส่น้ำจนท่วมผักและผลไม้ค่ะ
เสร็จ
อย่าให้เศษผักผลไม้เหนือน้ำนะคะให้เศษผักผลไม้เน่าและส่งกลิ่นเหม็นได้ค่ะ
อยู่อาจทำให้
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เราจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากกากน้ำตาล
ค่ะ
ช่วงที่เราใส่ผักผลไม้ลงไปเพิ่ม ก็คนของเก่ากับของใหม่ให้เข้ากันได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นก็ปิดไว้เหมือนเดิม ระวังเรื่องการปิดฝานะคะหากเปิดฝาทิ้งไว้เดี๋ยวจะมีสัตว์ไข่นะคะทำให้น้ำหมักของเราเป็นหนอนและมีกลิ่นเหม็นได้ค่ะ ในถังนี้ควรสะสมเศษผักผลไม้และกากน้ำตาลเต็มให้เหลือที่ว่างประมาณ
จนเกือบ ประ
2 องคุลีนะคะ หรือครึ่งคืบก็ได้ค่ะ ไว้เป็นที่อยู่อาศัยของออกซิเจนนะคะ จะทำให้กระบวนการหมักได้ผลดีขึ้น แถวหมู่บ้านย่าย่าผู้คนนิยมปลูกพืชผักไว้ทานกันเองนะคะ จึงมีพืชผักแบบต้นทางได้ทานทุกๆวันเลย และเราจะมีเศษเหลือที่เหลือทิ้ง หากเราทิ้งไว้ก็เกะกะเพ่นพ่านข้างๆบ้านนะคะ หากเรานำมาทำน้ำหมักอย่างนี้ เราก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้หลายทางทีเดียวนำเศษอาหาร เศษพืชผักเอามาใช้บำรุงต้นพืชต่อไป ทางนี้ก็นำไปเก็บต่อนะคะนำไปวางไว้ที่ใกล้ๆมือเวลาเราทำอาหารในครัว เพื่อความสะดวกในการทยอยขนเศษพืชผักมาใส่ในถังดำนี้ต่อไปค่ะ ถังสีฟ้าที่เห็นอยู่นั่นคือถังน้ำหมักเศษพืชผักผลไม้นะคะ เมื่อเต็มถังแล้วตอนนี้ย่าย่าไม่มีถังสีฟ้าจึงใช้ถังสีดำแทนค่ะ ในถังสีฟ้านี้เปิดคนได้เป็นระยะระยะนะคะ เพื่อให้ออกซิเจนถ่ายเทกับแก๊สที่อยู่ในถัง เราก็จะได้น้ำหมักที่มีกลิ่นหอมค่ะ น้ำหมักเหล่านี้เก็บไว้ได้นานนะคะ อย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไปจึงนำมาใช้แต่ที่บ้านย่าย่านี้เก็บไว้เป็นปีเลยค่ะ เมื่อเปิดถังออกมาจะส่งกลิ่นหอมนะคะ ถ้าถังใดมีกลิ่นเหม็นแสดงว่ากระบวนการหมักของเราผิดขั้นตอน คือเราอาจจะปล่อยให้แมลงเล็กๆ ลงไปไข่นะคะทำให้น้ำหมักเน่า แก้ไขโดยการเติมกากน้ำตาลลงไปเพิ่มค่ะ และที่สำคัญอย่าวางถังน้ำหมักผักผลไม้ในที่มีแสงแดดจัดนะคะควรวางที่ร่มๆ เพราะการวางที่มีแสงแดดจัด แสงแดดจะทำให้น้ำหมักเสื่อมสภาพเร็ว ความร้อนจากแสงแดดจะทำให้น้ำหมักที่อยู่ในถังนี้เน่า การเน่าก็คือการส่งกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ หากเน่ามากจริงๆ เน่าเพราะแสงแดดคงต้องขุดหลุมแล้วเททิ้งเลยนะคะ เพราะจะแก้ไขยากมากแล้วค่ะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย